สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมช้างแดงนะครับ และจะให้เพื่อนๆสังเกตไปด้วยกันนะแต่ละกระถางว่ามันเป็นยังไง ดูนะครับ สังเกตดูนะครับ ช้างแดงนี่เป็นอโกนิมาสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ให้ใบออกชมพูแดง มีปนเขียวนิดหน่อยนะตรงขอบขอบ สามกระถางแล้วดูสี่กระถาง สิ่งที่เหมือนกัน ก็คือที่ผมจะเล่าในวันนี้ก็คือว่า แต่ละกระถางไม่มีการแตกหน่อขึ้นมาใหม่เลยนะครับ เขาจะขึ้นเดี่ยวๆแล้วเขาก็ ไม่มีหน่อขึ้นมาใหม่ เป็นธรรมชาติของอโกนิมาสายพันธุ์นี้ครับ เราจึงจะมีวิธีที่ จะจัดการให้เกิดหน่อใหม่ได้ ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ ที่ผมจะพาทำวันนี้ วิธีการที่จะทำให้ช้างแดง ได้ต้นใหม่เป็นการขยายพันธุ์ก็ ต้องหามีดหรือคัตเตอร์ที่สะอาดนะครับ มาทำการเฉือน นี่ครับเฉือนลำต้นเลยนะ ให้เหลือใบล่างไว้สัก 2-3 ใบนะครับ ไม่ใช่เฉือนจนกุดเลยนะครับก็ ให้มีใบเขาติดอยู่ สักอย่างน้อย 2-3 ใบ เราเฉือนเฉียงๆครับ ตัดลงไปนะ ก็จะได้เป็นชิ้นเฉียงแบบนี้ ที่เป็นชิ้นเฉียงนี่การ น้ำขังนะครับเวลาเรารดน้ำต้นเก่าเขานี่ มันอาจจะมี น้ำไปค้างตรง ยอด ตรงที่รอยตัดได้อาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้ ก็ตัดเฉียงมันจะเป็น slope ไหลลงมาทำให้น้ำระบายได้ไว และก็เราจะป้องกันอีกวิธีหนึ่งด้วยการใช้ปูนแดงนะ ทาเลยครับ ทาเพื่อปิดแผล เป็นการสมานแผลเหมือนป้องกันเชื้อโรคเข้าไปนะครับเหมือนเราติดพลาสเตอร์ยาก็ประมาณกันนะครับ หมดธุระกับต้นเดิมแล้วนะครับยกไปเก็บนะครับ ต้นยอดที่เราตัดมาเราก็ทำการดึงใบออก ข้างล่างออกบ้างครับสัก 2-3 ใบครับ ดึงออกเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ นำแก้วหรือวัสดุอะไรก็ได้นะที่สะอาดใส่น้ำสะอาดมา แล้วเราก็เอา ช้างแดงที่เราตัด มาลงไปวางลงในน้ำเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเอาไปตั้งไว้ในร่มนะครับ ใช้เวลา1 เดือนโดยประมาณรากก็จะออกแล้วครับแล้วเราค่อยเอาไปปลูกในวัสดุปลูกอื่น เช่นพวก กาบมะพร้าวสับดินใบก้ามปูครับ ส่วนต้นเดิมของเขาก็ไปเลี้ยงดูตามปกติก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมาได้เป็นหน่อใหม่เพิ่มขึ้น วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ